ต้นฉบับคลิปจากสกายกอมให้เสียงพากย์ไทยโดยคุณโดครับผม
ไงเมื่อไหร่จะเดินวะนี่แน่นี่แน่นี่แน่ทำไมเกมนี้มาเล่นยากอย่างนี้เนี่ยนี่แน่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 
โอ้ยนั่นมันนดเนี่ย <laughs> เสร็จกูไง
แน่
เตรียมตัวนะกูจะแดกหัวมึง <laughs> ผีหลอก
ไฟเจอไอ้
พอ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
พอเถอะพอกูบอกให้พอ
ใจอย่างนี้ต้องวิชาโหนสลิงจาก Attack
On Titan เฮ้ยยะเฮ้ยแล้วก็นั่นเฮ้ยยะ
แม่งสกิดนายกูไม่หยุดเลยนะมึง
วิ่
เสร็จกูฮะ
ไอ้มึงดูแน่เลยกูได้ตุ๊กตามาใหม่ด้วยเพื่อนเล่นกัน
ได้ เล่นที่อะไรกันเนี่ย
กระชากแขนไม่ขาด
พวกมนุษย์มันโหดร้าย
ใครมีขาดชนะ อาชีพสไปเดอร์แมนอย่าเงื้อตัวอะไรอ่ะ
อยากรู้ก็ตามมาสิจ๊ะ
อ่ะโอเคได้ไปก็ไป
มาแล้ว
มาแล้วอย่าเร่งดิมีอะไร
ในหลุมนี้มีบ้องวิเศษ
ไงผีโดนฉุดกูจะไปช่วยมึงเองนี่อะ
นี่แน่กูจะเอาคืนมนุษย์ให้หมดเลยเน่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 
ไอ้เอา อุ้ยแขนขาด แม่งฟันไม่ยังเลยนั่นมัน
มือเขียวเสร็จกู
ที่ไหนวะเนี่ย
ถ้ามึงแก้ปริศนาไม่ได้กูจะทุบหัวมึงจนถ่ายว่าได้เสียอะไร
กูไม่เล่นตัวข้าม
มึงกดแรงไปเชือกขาด
ที่ไหนวะเนี่ย
อ๋อมนุษย์มาแล้วนี่ไหน
มาแล้ววิชา
สะบัดมือตบหน้า บ้าน่ะ
ไงที่ไหนวะเนี่ยไงมันเนิร์ดเขาจะเปิดประตูไปฆ่าตัวแล้วนะเอ้ยนี่ทำไมมันหนักจังวะ
เดี๋ยวไม่ลง
อ๋อเห็นแล้วสงสารเอาพี่เปิดให้เนี่ยไปก่อนนะ ย่อตัว
เอ้ยไม่เสียกูแน่มันเนี่ย
งางกระโดด ถึง
หลบได้ไงวะ
ไม่ได้แดกกูหรอกไอหมาโง่มันรู้ได้ไงต่อไปใครหนอ
ไง
กูจะฆ่ามึงด้วยตัวเอง
เงี้ยโกยนะจ้าไอ้จะไปไหนอุ้ยมือติด
เอาเสร็จกูดีอี golden flower นี่
คุณพระชิบหายแล้วไงเงย
มา
<laughs>
แม่งหน้าที่กูแค่เก็บศพมานี่มาอีหัวจมพู ตัวเชี่ยอะไรวะน่ะ นี่แต่นะรถไฟนั่งไปด่านต่อไปเอาละไปด่านต่อไปกันเลยอ้าว
จะไม่มีใครมาช่วยกูจริงอ่ะ